เขาเดินก่อนนะครับ ไปครับผม โคนขึ้นครับ เฮ้ย มาซ้ายป่าวะ อ่ะ มาขึ้นเลย ดันขึ้นไป มาเทียมนะครับ ดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับ กินครับผม เม็ดขึ้น โคนขึ้นครับ มาขึ้นครับ มาเจาะตรงนั้นเว้ย จิ้มใส่เลยแล้วกันนะครับ กินครับผม โอเค ดันขึ้นไป เอ้ย เดี๋ยวเอาขุนลบก่อนดีกว่า มันจะได้ไปช่วยกันทันนะครับ แป๊บนะท่านผู้ชม ผมดันตัวนี้เลยดีกว่า เฮ้จะมากินเบี้ยเว้ย ไปครับ ไปครับ ไม่ให้กิน นะชิงกินก่อนแล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปเปิดเบี้ยฝั่งนู้น โอเค แยงไปเลยดีไหมแยงชนะไหมเนี่ย อ่ะ แยงเข้าไป กินครับผม ดันโคนเข้าไปอีกตัวหนึ่ง กินดีครับ โดนลุกแน่เลยว่ะ เฮ้ย โดนลุกว่ะ ผมมาผูกไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันใกล้ขุนดีนะครับ เลยผูกไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะต้องเอาเรือมากดดันนิดหน่อย มาดันใส่เลยครับ ดันใส่ม้า ไม่หนีกินนะ ไม่หนีกินนะเว้ย เฮ้ย มาซิกแซกว่ะ ลงมาทำอะไร ซิกแซกเหรอฮะ กินม้า กินม้า ไม่ยอมนั่นด้วยเว้ย ไม่ยอมหนีด้วยอ่ะดันขึ้นไปก่อนหนึ่งตา ดันขึ้นไปก่อนหนึ่งตา เอาเม็ดมาแยงโคน กินดีครับ เอาเรือกินเหรอ ไปเอาโคนอุด กระเถิบมาตรงนี้นิดนึงนะครับ เฮ้ย ผมไปเดินให้เขาลุกทำไมวะเนี่ย อ่ะ ไปเดินให้เขาลุก อ่ะ กินไป กินครับ ไป ดันครับ กินเม็ด ม้าไปอีกตัวหนึ่ง กระเถิบนิดนึงนะครับ คนนี้ไปไหน จอดักหน้าไว้ก่อน กินเบี้ย กินเบี้ย กินผูกเข้าไปครับ ผมว่าเขาหาโอกาสซ้อนว่ะท่านผู้ชม ดูทรงแล้วเนี่ย ใช่ไหม หาโอกาสซ้อน เดี๋ยวผมต้องรีบมวนม้าหนีแล้ว ปะม้วนม้าหน่อยดีกว่า อันตรายอันตราย นั่นตัวนู้นเว้ย ยืดไกลๆก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมดันตัวนี้ดีกว่า กินเบี้ยดีกว่าเพราะตอนนี้ขุนเขาใกล้ตำแหน่งโคนที่ผมจะลุกได้นะ กินลุกไปเลยเดี๋ยวมาท่านผู้ชม กินลุกไปเลยครับผม เราได้เรือลำหนึ่ง โอเค กินครับ ไปครับ สังหารโคนหน่อยดีกว่า โคนตัวเดียว น่าจะไม่รอด น่ายอมแพ้ ทองชอยส์ ไหมครับ คนขึ้นครับ เมียขึ้นครับ เฮ้ยเดี๋ยวพี่กินเลยเหรออ่ะกินครับ โคนขึ้นครับ ไปละเร็วเร็วเร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย ต้องไวนิดหนึ่งนะครับ ไปครับผมมาจ่อก่อนเลยตัวที่หนึ่ง แกะเลือกมา จ่อตัวที่สอง เราเปลี่ยนเป็นไม้โยงขวานะท่านผู้ชมเพราะว่าเบี้ยสองตัวนั้นมัน เขาดันเบี้ยมานะครับ เราทิมเบี้ยขึ้นไป กินครับผม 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 เขาลืมดูว่ามีม้า กินไปเลยดีไหมกินไปเลยแล้วกันท่านผู้ชม กินครับ โอเค ม้าโดดหน่อยดีกว่า เอ้า เราก็ไงดีวะ แบบนั้นผู้ชม กินดิ กินเข้าไป โอเค เขาลุกเราได้ทีหนึ่งนะครับ อ่ะดันครับดัน ผูกเรือไว้ก่อนนะครับเผื่อโดนเม็ดแบบบังเรืออะไรเงี้ย จะได้เอาชีวิตรอดทัน ตามเห็นเลย ไปครับ อ่ะโดดตัวนู่น ผูกไว้ครับ เฮ้ยพี่เอาเลยเหรอ กินครับ ดันขึ้นไปครับ ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปอีกทีครับผม ไปครับเม็ด เฮ้ยผมเดินผ่านนะเนี่ยจริงๆนะต่อเรือไปเลยแล้วกันนะครับ ไม่ยอมต่อด้วยเว้ย ไปถ้าไม่ต่อก็ไม่ต่อโคนมาแล้ว โอเคลุกไปก่อนครับ ตัวที่หนึ่ง ไปเสียเรือลำหนึ่งไม่เป็นไร พวกเรามีเยอะ เรามีโคนไงเราเลยไม่ค่อยกลัว กินครับจริงๆเขาน่าจะเอาขุนเดินเรือก่อนนะมันจะได้แบบแถมอีกตัวหนึ่งนะครับ มวนแล้ว โอเค จอครับผม กินครับ เฮ้ย เอาวะกินเข้าไป คล้องเลยแล้วกัน ไปครับผม ถอยลงมา หนีครับผม ไปครับ กินเรือครับผม ลุกก่อนหนึ่งทีดีไหม ท่านผู้ชมรู้ใช่ไหมว่าผมจะทำอะไร กินครับ ไม่ยอมแพ้ด้วย โอเค ไปครับ กินเบี้ยครับ กินครับผม ไปครับ ดันขึ้นไป กินครับ ไม่ยอมแพ้ด้วยเว้ย โอเคลุกเข้าไป หงายครับหงาย มันยังไม่นับด้วยนะ เพราะว่ามันเหลือเบี้ยอีกตัวหนึ่งมันยังไม่ได้หงาย โอเคผมลงมาด้านนี้แล้วกัน โอเคไปครับเตรียมจิ้มขุน กระทุ้งหน่อยแล้วกัน ไปครับบีบเข้าไป ลุกเข้าไปขอบคุณครับ